แล้ว
อืม
เบ
เฮ้ย
ย
แค่วะ
ถูกปะ
ตัวแง่มาเงี้ยไม่ให้กว่าปีไก่เมื่อวันปีเรื่องเอา
ถึงไหน อีกะปู
อีกอะ
อืม นี่ พี่น้องฮะ ดู
ตุนตัวนี้
เออพี่น้อง พี่น้องเปลี่ยนมือใหม่เลย หลอกกันบ่ได้เลยพากันเฮ็ดแนวใหม่อีกแล้ว อ่ะช็อตเด็ดอ่ะ
โอ้
ตายบ่แตกกันงูไปละ นานนะ
คือกันเรื่องเรามากง่าย
ครับผมสวัสดีครับ
ตัดก็ชั่วโมงเนาะ
ช่องชีวิตไทบ้านหาอยากหากินอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ สำหรับมื้อนี้ก็มาเฮ็ดเมนู ไก่อบฟางเนาะมื้อนี้เนาะ แม่นบ่
ตามมาไปใส่เดี๋ยวว่าไป
ต้องถามกุ๊กนำ
ครับไก่อบฟางครับมื้อนี้
อ่า
รับรับ
เอาทีมงานกำลังตำเคียง
รับทีมงานไหม
พี่น้อง
มาจากเรีย
อ่า ตอนรับทีมงาน <laughs> มาจากเรือเนาะ
อืม อยู่อยู่บ้านมาได้เมียจม
<laughs> เพิ่นสิ
ต้องออกมาขังตรง
ฮ้อนครับนี่ว่ามันฮ้อน
บ้านร้อน
เดือนหนึงนี่ เพิ่นสิเฮ็ดงานเดือนหนึงหยุดเดือนหนึงเนาะ
มาบ้านเมียก็บ่เลี้ยงเมียก็บ่เกลียอะไรมาไปไม่ใช่อยู่ป่าบางนัดเดียว
ส่วนผสมเฮาก็ เนี่ยพี่น้องง่ายๆครับ
ครับมีพริกมี ตะไคร้ มีไอ้ หอมแดงหอมแดงเดี๋ยวตำมันนี่แหลกก่อนครับจึงเสียวใส่
อืมอืม
คู่
อ่าจัดกันอีกแล้วพี่น้องกับบรรยากาศ
บรรยากาศ เต็มดวงเลยพี่น้องมื้อนี้เต็มดวงครับมื้อนี้
หนาวๆครับพี่น้องมึง แต่เว้นเต็มดวงเลยครับมื้อนี้
มีเกลืองเต็มดวงเลยพี่น้อง
มา ฉลองใกล้ๆฮอดปีใหม่แล้วพี่น้อง ช่วงนี้หากินข้าวปลา
ห้องมันก็เรียนเบอร์แล้วถุงน้ำแม่หน่อยสูงขึ้นของนอนสูงมันขึ้น
ส่วนผสม กะปิก็ใส่พี่น้อง
เพราะว่าบ่พักเที่ยงเลย
โอ้ยไก่ไหม
เฮ็ดเฮ็ดหยังนี่สูบหยังข้าวโพด
ใส่ขี้ดินปูโคตรน่ะ
อืม
จะสะอ่อนนะครับพี่น้องไก่
ข้าวโพดแห้งมีบ่เดี๋ยวนี้ทั้งใน
อันนี้เป็นไก่
อืมมันก็ต้องเห็นก้อนที่นี่นะ
พันธุ์ประดูหางดำเลยพี่น้อง
อันในอันมันแห้งเก็บไว้ให้จัก
อ้วนครับอ้วนแน่พี่น้อง
อันนี้ต้องใส่จักสอบนี่เด้อเสื้อ
มันบ่อึดดอกของลุงของป้ามันเอาไว้ยักสอบสองสอบ
อ่ะใส่เบิดเลย
มันได้แบ่งได้ฮะแบ่งไว้ใส่อันนั้นก็ ตามที่เดียวเลยว่าแบ่งใส่ก็ได้
อ๋อจังจังแบ่งกันเคียงกันเถอะ
อืม
อืม
โอ้ลุงใส่ฮึบๆแท้
นี่บุญ นี่บุญครับ
เสียง
<laughs> ไปยี่ใส่
พอได้ซื้อบัตรหมดแล้วกันค่อยไปเต้น
เออ
นี่ใครอีหูจัก
เสียงเพลงฮึบฮึบอยู่พี่น้องโอ้ย
โอ้บรรยากาศพี่น้องเลยมื้อนี้เต็มดวงเลย
เออ เกิ่งเต็มดวงพี่น้อง
จะค่อยหมดบ้านน้องวันไรเนี่ย มีเงินก็เต็มน้ำรู้ยังหาเพียงแล้ววัน
กินกับหอยหวนนะครับ
ตามด้วยหอมแดงนะ
ตามหอมแดงครับผม
น้ำมันเนาะ น้ำมันหน่อยสิสิ
เอา ใส่เอาไก่ไปคั่วนะ
มาต้องน้ำเอาก่อน
เอาใบใบตะไคร้มา
หลอนอยู่เลยนะดูอยู่เดี๋ยว
ครับ
อืม
ใบคือเด็ดเอาใบนี้
อืม
พ่อไป แกดำมาเดี๋ยวแพงมานอนหนองเลยตาได้มาแพงแล้วมันมีป่าพ่อตัวน้ำมัน
คั่วไก่พี่น้อง
ไปหาหมูอะไร สูบน้ำนี่ละหัวหน้า
อันนี้เขาสิพาเครื่องแล้วนะบุญ
อืม ตัวใหญ่พอ
ตัวใหญ่โพดยันบะสุกพี่น้องกระพริบก็เตรียมมาไว้แล้ว เปี้ยง เตรียมมาไว้เบิดแล้วครับพี่น้อง
ใส่นี่เลย
แต่อุดอุดอยู่ เขาก็ว่าสิไปตั้งบอลไหมตั้งฟาร์มไหม
ตั้งแต่
บ้านบักตั้มเลย
เออทงหน้าพุ่นละนอกตรงนี้เลย
พี่น้องเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้เอา เคียงมาท่าโต ตำเคียงเรียบร้อยแล้ว
นี่เนาะทำนี่เนาะ
ฮะ
มันจงไว้
เออนั่นละ
อ่าเอาท่าสมีกันพอแล้วนี่
ใส่หีบก้นก็ได้ ถ้าถ้า
โอ้หอมครับพี่น้อง ตำเคียงเรียบร้อยแล้ว กับเมนูหนาหนาวพี่น้อง ไก่อบฟาง
มันปาดนี่เนาะ
อืม แค่เขียนคลิปก่อนพี่น้อง <laughs> คลิปก่อนนี่บ่สุก <laughs> แก้ตัวไหมพี่น้อง
เอาเลย ใส่กัน อือ ใส่ใส่บัด
อ่าตัวหอมห่วยๆพี่น้อง
โอ้หอมแท้ไปกินเนาะ
หอมหอมเฮงใส่หลายเท่าเฮงหอมพี่น้อง
อืม
ขมิ้น
มันไม่งั้นก็ช่วยเหตุไม่ใหม่
ทำนี่ไม่ได้บ่นี่
ได้นะ ซ้ำนี่กันเลย อันนี้ก็เอา ลวดมัดเลยนะ
ใช่ละ เข้าไปมือมือบ่เข้ามา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยก็ได้ ว่ากินเป็นเดือนเนี่ย
มีดผมบ่เข้าเองวะ
ผมใส่เดือน
มีดวัด
โอ้ไก่ตัวนี้ต้อง จัดสองเมนูพี่น้อง
มันไงเนาะ
ใหญ่ เนี่ย
นี่แท้ไก่ตัวนี้ เอา บาทนี่พี่น้อง
ตัวละร้อยเบิ่งเอาพี่น้อง
ใช่ล่ะต่อมองไหนเราลงบุญ
ก็ผมเลย
ตั้ง
ฮะ
ปิ้งเลยเดียว
บ่ได้ สีเฮ็ดผมเฟี้ยงเลยนี่
อืม
นี่นะ
ขาเงาปวดบ่
อืมแล้วก็
หืม เก็บมองไว้ก่อนพี่น้อง
ใส่ที่คน
พอเราลุง
ปูเก่งเลย
เข้าไปนี่
เออทำนี่ละ
คิดว่า อืมผมขอนมีต่อลงนะ
น้ำหัวก็ไหลลงเมิดบัน
อืมบ่ได้เอาไอ้อีหยังห้องไว้เนาะ
อืม
บ่เป็นหยังหรอก
มาสถานการณ์จำเป็น
อยู่เด้อ
นะ อย่าให้พริกบับลงหันนะ
เนี่ยละ
เดี๋ยวเอาปีบมามาปีบมาลองก่อน
ว่า ว่ามันคนเลิกเยอะพอดี
นะ ลองมา
ลงอีกคือใส่
หืม
ลงอีกหน่อยนึงต่อต่อลงลงลง
ลงอีกนะ
เดี๋ยวมันลง เออนั่น นั่น
อืม
ได้อีกนิ้วหนึ่ง
อืมได้ปะ
เอาละ
วัดเลยบัดเนี่ย
ขอบมึงดู
จับบัน
อ่าโตได้โตเสียรถ
เออเสียไหม
อ้าวความมัน
สำนีขามันบ่
แน่นอนเลย
หืม นี่หรอก
ขามันนี่ถ้าเดิน
อืม
ปัดปัดปัดหาเขา
มีหลวดเนาะ
อืม
เอาบัตร
เออนั่นละ
อืม
นี่ได้ละบัตร
ได้ที่แล้วครับมานี่
ได้ละลุงบัตรนี่
นะมันก็มีหมองแงงมองก้อนละ
อืม
นี่ฟิวบัตร
เอาลงมือต้อมดินใจ
ขอบเบิ้ง ปึ๊บ
เออบานนี่
มาดจ้ะ
เดี๋ยวบอสโต บอสตรงนั้นเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หมายไว้ก่อนนะ ตุกขีดรอบไว้เลย
มันจะได้ขุดมันจะได้ขุดได้ลุง
เออคุณลงไว้เลย
อืม เดี๋ยวก่อนพี่น้อง
มันก็เอาไปหาขุดเอาดินนั่น สมน้ำ แบบแปลกเลย
อยู่ปะ
อืมไม้ไปเรียบร้อยแล้ว
อืม
โอ้ลงทุนแน่พี่น้อง พุดขี้ตมก่อน <laughs> เฮ็ดขี้ตม
นะทำนี่นะทำคนกินกัน
น้องยิงมาเหรอ
เอาไว้ถ้าอัดไอ้ใส่ก้นปีบมันพี่น้องบ่ให้ ไอ้ล่มเข่าพี่น้อง
คนก็อยากไปปั่นลูกล้อพุ่นละ
<laughs>
ลงลงหลายๆพุ่นละ
เนี่ย
ไปบัดปิดมา
นะ หอบไปเลย
อืมฮะ
หอบไปเลยไอ้พี่น้องติดตามเบิ่ง เป็นรุ่นไปเชียร์กันด้วยพี่น้องเป็นจังได
เขาคนป่วยเนาะ
<laughs> ตามไปรุ่นไปเบิ้ง
เออเนี่ย
เอา
มันพอเห่าแล้ววะ นี่เลยตัวขี้ตม มันเป็นยากอีหยัง
อืม
อืม น้ำมันคนมาอย่างบ้า
<laughs>
เฮ้ย
เอา ไปท่านพ่ออยู่ ยังเห็นฟิวได้
ไปข้างหลังนั่นด้วย
ของแสบต้องใจเย็นพี่น้อง
โยม
ฮะ
ไปหลัง
ข้างหลังนี่ก็ได้ใส่คือกันพี่น้องใส่ เอาขี้ตมแหลกคือกัน อืม
เอามาอีกต้องใส่เลยมาใส่ข้างหลังมาสั่น
ทางหลังใส่
นี่ตามติม
ใส่เหลืองข้าง
ใส่อยู่
คือพ่อแต่สมัยเป็นเด็กน้อยเด้เนาะ
ตอนลูกล้อเรียนครับ
<laughs> เล่นขี้ตมทั้งสิ
ฮะ
อืม
ไปล้างมือกันมาเลยจัดการเอา
อืม
มันเป็นง่ายที่ดิน
ยังนี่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 
<laughs> พ่อใหญ่ใส่ว่าเล่นคักเล่นแน่ครับพี่น้องขี้ตม <laughs> เล่นขี้ตมเนี่ยมาแรง
นี่สภาพมัน
เอาบัน
เอา
ว่าน้ำน้ำเนาะมือนี่เนาะ
เรียบร้อยแล้วพี่น้องนะ ไงแต่เอา เฟี้ยงปก
โอ้ยมาใหม่ถึงแม่เลย
อ้าวมื้อนี้ผู้ใดสิเป็นมือว่างเพิ่งเนาะมื้อนี้
ไปไป
เอาสลากเก้ามา
มา
ใส่คู่ดิ
พี่พี่เอาพี่
อืม
มันยากกันเนี่ยเดียว
บุญเฟี้ยงใส่
ว่าได้เยอะหรอก
นี่ลงใส่นี่
หืม
ไม่ล่ะ
แต่หัวกับพี่ก็เอาทางหมด
เอาได้ทีแล้วพี่น้องว่างเพิ่งกัน จุดกับจุดไหนอ้อมคางกันได้พี่น้องจุดทีเดียวครับมันลุกพร้อมกันนะ
อ้าโจ้เฮียงเดี๋ยวนั่นเฮ้ย
โอ้
ไอ้นั่นไปใส่ข้าวเมาจีนี่รุดหน่อยใส่ขวา
เอาคอยติดตามมึงพี่น้องมื้อนี้สองเมนูครับไก่ตัวเดียว
มันใจเนาะ
แต่ว่าเฮ็ดสองเมนู
ใหญ่มันใหญ่
ไก่มันตัวใหญ่พี่น้อง
อืม มันได้มีหลายรส
ไอ้จับนี่คือปีใหม่บัดต้องไป
อันนี้
ได้มีหลายรสชาติเนี่ยก็ดี
ปีใหม่
บุญเฮาสิเฮ็ดสูตรใดอีกฮอดแล้วนี่ แล้วก็หั่นอบฟางไปแล้วอบเฟียงไปแล้วพี่น้อง
โอ้นี่ใส่ออมใส่บักใส่เนาะ
อืม จับทางไหนล่ะพ่อนี่วะ
มันใส่ออกก็ได้สุกอ่ะ
เออเออปักโดดเอา เขาก็จะแก่เข้า
เอาล่ะพี่น้อง อันนี้ก็อีกเมนูหนึ่ง
มันมัดมือมันก็ได้หมด
เนาะ สองเมนูพี่น้อง
ทุกคน
อืมกินครับ หอมขนาดนี้พี่น้อง
เจอมันสีเอาไปเด้อ
อืม ยัง
เป็นวิ่งมาท่านตวงเลย
หอมคักหอมแน่พี่น้อง
นี่เลยหนึ่งวัน
เป็นแง่งวะ
ขวด มันก็ใช้มันหมดหมด
อยู่ใส่ข้างข้างมัน
ไก่ใส่หอมนี่
อืม ขวดใส่กัน
โอ้ไข่ไหมพ่วงไข่ไหม
อืม
รัดพญไส้ไว้ดีๆเด้อ
ไม่ได้ดอกของแต่มันก็ล่ำ
<laughs>
มันใส่มันใส่เนี่ย
เคียงกับ ตอนมันขัวใส่กันเลยพี่น้อง
อืม
ให้มัน
ปรับน้ำมันไม่เอา
เข้าพริกเข้าเกียร์ไปเลย อาดไก่ตัวเดียวตรงนี้ไม่ได้หลายครับ ตัวละร้อยพี่น้อง
มีอีกไหมเจ๊
มีอีกไหม
ก็เลอะคือว่า
<laughs>
ว่ายังกระตัวจ้อยๆไว้อย่างภาษาว่ามัน
เอ้า
มีบัน หัวหน้าก็ เจ็ดตัวกินเข้าไปสิ
อันนั้นก็จะค่อยเติมเฟี้ยงไปเรื่อยได้พี่น้องนี่ นะวันนี้ขันบ่สุกเบ้าออกพี่น้องมื้อนี้
เจ้าขามาเสียใช่ไหมกันนะ
ไม่ต้องใช้เปิดเลยนี่
ขันบ่สุกบ่ออกแท้ๆพี่น้องมื้อนี้
มียาละขาหัวเสียมันดอก โควิดหลายช่วงนี้ก็ยังไงกันนะ
มื้อนี้กาว่าจะงกนะบุญมื้อนี้
สองสามนกคนละ
นะ
มันต้องทุกรถท่อ
<laughs> เอาสี่ยกซะไป <laughs> สองยกนี่คือสิบ่สุกดอกพี่น้องนะไก่มันตัวใหญ่ครับ
บาทก่อน
เมื่อนั้นสองยกเนาะ
อืม
เมื่อนั้นสองยกพี่น้องมื่อนี้เอาสี่ยกเลย ใจเย็นๆพี่น้อง ของแสบก็ต้องใจเย็น
หัวก็แซ่บพ่อหัว เรื่องตลาดน้องกระดอง
นี่ก็ไว้อย่างสิละพี่น้องไอ้เคียงเขาตำรอบเดียวนี้ได้สองเมนูเลยพี่น้อง <laughs> ตำรอบเดียวจบเลยได้ทั้งไก่อบฟางได้ทั้งอันนี้ก็เอิ้นว่าหยังเมนูหยังนะบุญ
แกงอ่อม
แกงอ่อมบ่
อืม หมูพัก
<laughs> แกงอ่อมบ่มีผัก <laughs> พี่น้อง
แต่มันนี่ ปลาหมอเนาะ
อ่าปลาหมอก็บ่ได้เอามานำ
อันนี้ได้บ่ได้วะ
นะอันนั้นน่าจะได้นะเนี่ย
นี่เนาะ
นี่
ยา
ล่างล่างล่างซะ
ยาบัดใส่รถอันสีแดงไว้ แดงเล็กหน่อยเหมือนก็เลยถึงเหมือนกันนะครับเด้อ
เงา
อ๋อก็ท่านลูกกะคักเด้อ อืมหวานมันนะครับเด้อ
ไหล
โอ้ยชิมก่อนหมู่เลยพี่น้องนี่เราว่าแล้วมันสิเผลอบ่ได้พี่น้องเบิ่งดูขนาดอัน บ่ทันได้สุกดีอยู่
เอาเอาปากเอากอกแล้ว
ปอบคักๆตัวนี้พี่น้อง
ช่วงแล้วได้
พี่น้อง ของแท้ใส่ก่อน
นี่
เฮ้ย
สีไหม
แก่ข้าวพี่น้อง <laughs> ส่วนมากมันกับว่าข้าวหรอกพี่น้องมันข้าวกับข้าวเดียวเบิด
ยาล่างเขาเสีย
โอ้ย
น้องเอ้ยวิธีไทบ้านหาอยากหากิน
<laughs> กินอยู่บ้านกับว่าแซ่บเป็นไงบุพี่น้อง
อืม
อ่าต้องออก
เบิ่งเบิ่งพระจันทร์เต็มดวง
<laughs> ต้องออกมา กินข้าวข้างนอกเนาะ
ยอดครับที่ว่ามันฮ้อน
กับบรรยากาศ
อืมดีไหมกระทะเสร็จก็ใส่บ่ได้มันหมอเนาะหมอหนึ่งมันตัวมัน
โอ้ ย
โอ้เหมาะใส่มือไม่
ไฟกับลูกงามครับ
นอนเฮ้ยเขามีเงินเป็นแสนล้านก็บ่ได้กินข้าว
<laughs> นี่ก็ หาความสุขแบบไทยบ้านพี่น้อง แบบชีวิตไทยบ้านครับ
ช่วงนี้ก็
หาอยากหากินแม่
ขีดจากห่างๆแน่เพราะเฮ็ดงานอยู่
ครับ ทำงานไปนั่นนะ
นี่ก็
ช่วงนี้ก็มีคลิปลงอยู่ครับตอนนี้ไปหาปีใหม่นี่
ไปหาลาดยางหาไม่ได้เยอะอะไร
ผู้ใดมาแต่กรุงเทพไม่ก็พ่อได้ ตอดกินจนดักขาดอยู่แล้วพี่น้องช่วงนี้นะ หมันเงินหมันทองเนาะ
มาขึ้นมาเที่ยวนาก็จะได้ไปลาดยาง
ผู้ใดมาแต่กรุงเทพไม่ก็ คอมเมนต์มา
ไก่มันมันเนาะมันไก่ต้องบุญ
<laughs> แต่คอมเมนต์นี้ได้พี่น้อง
โอ้ยไปฟังดนตรีมาอยู่หน้ามือเลยโอ้อากาศดีนะ
ของแซ่บน้ำล้างคก
ละนั่นละน้ำนั่นละ น้ำล้างโคกครับพี่น้อง จวก
ขาดบ่ได้พี่น้อง
เอาไปเลย
นี่
อืม
ไปหอดบ้านไม่ต้องล้างอีกแล้วพี่น้องเรียบร้อยละ แม่บ้านกับพ่จม
อืม
โอ้ยนี่ครับใส่ครับอีซูครับ
อันนี้ก็ปิดไว้นี่ก่อนพี่น้อง อันนั้นก็เติมเสื้อเพิ่งไปเรื่อยๆพี่น้อง หันบ่สุก
สองแล้วเนาะสองแล้วเนาะ
สองยกแล้ว
นี่เทียสาม
ครับ นี่เทียสามแล้วพี่น้องว่าสิเอาจักสี่ยกมานี่
ขวดมันคนละยี่ห้อโอเคเนาะ
จัดไปอีกพี่น้องยกสาม
ยกนี้ก็อยู่ในเรียงนี่อย่างนึง
หืม
ยกนี้ก็อยู่ในเรียงนี่สิเนาะ
กับบรรยากาศพี่น้องโอ้ยข้างกองไฟครับ
เฮ็ดทุเทียนี่ใจห้อนเด้ที่มันใหม่ สุมเข่าสุมเข่าเลยเด้ว่าถิ่มระยะนะ
ใจเย็น เครื่องเดียนเต็มดวงเครื่องมีครับวงย้อนยุคเบิ้งมือเนี่ย
<laughs> อดใจได้บ่น้อบ่ใช่ใส่น้อพี่น้องได้ยินเสียงเพลง
มันจะไปตูดบ่เนาะเนาะ
เนาะพี่น้อง ใส่รอบซีก่อนพี่น้องมานี่
ออกที่หน่อยก็เข้า
ใจเย็นๆครับ
สามเครื่องซัก
รอบซีนี่
อืมสามครึ่ง
ฮะ
เสร็จเข้ามาสามครึ่งซะ
สามเครื่องบ่
ซี่ก็ซี่ว่าแท้
อันซีซีบ่แท้ไปใช่ไหมพี่น้อง
เครื่อง
อืม
เอาไปอยู่
ใส่บางๆพี่น้อง
ทุกคนนี้ก็
สุดยอดพี่น้องมื้อนี้บรรยากาศมื้อนี้ มีความสุขครับ
ไม่ค่ะนี่ กินเหล้าบ่เมาเด้ บ่ถือคอ เล่ากับคนรู้ใจ
มัน
มันมัน
อ๋อบุญ
เฮ็ดจังกินก็แซ่บไก่
ซิมึงเนี่ย
ได้เถอะก็ยังมั่นเนาะ
โอ้ย
มาจะตุนมันจะเปื่อย
ไม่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  ไม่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 
นี่เป็นคนขวาท่านที่ตกขี้ดิน
ซิมึงดู
มึงได้รับมึงตบ
ตัวเบิกเจ้าของเนี่ย
สนามมาสักนี่แหละ
ไฟออก อืม ถึงไหน
ไม่มาทำ
เอ้ยแสบคักแสบเนี่ยพี่น้อง
ไม่ ขาไทยรู้ป่ะล่ะ นับ นับมันต้องเอาตาเพียงเท่านั้น
เอาเอาเจ้าที่
เอา
เอา
เฮ้ยนอนนอนอยู่ก็ได้กินจ้ะ
อยู่ที่ซิมึงดู มาอะไรเป็นไดบังนอนดี
อ๋อมันกินแซ่บไปหมดเมียนอนน้ำเมียเลยตัวเดียวนึง
เอ้ย
นอนแล้ว
สุดยอดแห่งบรรยากาศพี่น้องมื้อนี้
ว่ามีปลาอยู่คอก็คือเจ้าข้าง
นอนอยู่กับกองเฟี้ยงพี่น้อง โอ้
เนี่ยฮอดบ้านนะ
สาดมีกับบ่ปูพี่น้องมื้อนี้
เนี่ยฮอดบ้านเนี่ยก็ปนปลาไปเพื่อนนะปลา
แมนแต่ไม่เฮ็ดมื้อนั้นมันสิบ่ปานใดดอก
อืม
มันแห้งนะ
อืมห้อง
ใครอยู่ตรงบน
ช่วงนี้มัน
พี่น้อง
เพื่อนอันนี้คือจะเปิดแล้วนะครับ
ได้ที่แล้วครับบัดนี้ฮะ นี่ใส่เป็นผู้เปิด
เออ ไม่ญี่ปุ่นเขาแล้วครับตัดออกอีกยังไงก็แนวแซ่บ
เอาสารุ่นกันเบิ่งพี่น้องว่าสิสุกบ่สุกบัดนี้
ผมกันหลายๆคนนะครับเด้อสุแก่สุมุม
อืม
ว่าไป
เอาค่อย
เออ ก็จะเปิดกับมะหอมนวลนวลเตะดังทั้งแน่เลย
เดี๋ยว โอ้นี่ออกก่อน
มันเปิดนี่ซ้ำไหนล่ะ
อันนี้มันก็บ่ใหม่มันสุกบ่ล่ะ
ฮะ
ปาดมันมีเสียงหน้าเดี๋ยวอยู่ไม่ได้กินทั้งเสียงหน้าเดี๋ยวมาหอมกันหอมแน่เลย หมาอยู่แถวนี้มันนี่มดเรียนมาแหนดูมาเดี๋ยว เสียงหน้าคอยบ่มีกินทั้งรถเนาะ
เอา
ก็หอมหอม
เอาเปิดทางไหนเปิดทางไหน
เอาทางไหน
ค่อย
เออเอา
ค่อยลิ้น
ครับเด้อเออโยกแล้วเด้อเนี่ยโยกแล้ว
อืม
เบ้ย
สุกบ่
ครับครับ
เบิ่งมันกระดูกมันขามัน
โอ้
เหลียงจูนพูน
ฉ่ำเลยเนาะ
เออ
นี่แหละฉ่ำเลยนี่
ยอดสุดยอด
โอ้พอดีเลยว่าซีซีดอก
โอ้ยสูหอดเนื้อในเลยพี่น้องวันนี้เออไม่ได้ล้างตาแล้ววันนี้
งามก็งามแน่กัน
ประสบความสำเร็จแล้ววันนี้
นั่นวะ
ฮะ
ฉ่ำแท้วะ
อืม
งามก็เมียอยู่บ้านที่นี่เนาะ
บาดเปียกเบิ้งนุ่มไป
โอ้
มันเหนียวแน่
ไก่
เหนียวเนี่ยหลังไก่มันก็มีอายุเนี่ยโอ้
โอ้พี่น้อง
ก็งามเออ
นี่ว่ามือมันงามอะไรวะ
โอ้ยมันงามเลยตุ๊กอีตัวมือเนาะ
เอาเลยเนาะ
เอา
เออ
จัดไปมาพี่น้องมานี่
ครับว่า
แต่มัน
เขากันแซ่บๆครับบัดนี้
ไก่ตัวน้อยๆนี่จักสามเทียวพอดีเนาะ
สีก็ว่าสีพัก
ฟักรถเรา
อืม เออพัก
ผักเลยเนาะ โอ้ย
ผมเอาวันเครื่องยัดเข้าไปพร้อมเด้
อืมถึงพริกถึงเกลือปะนี่
โอ้ย
ข้ามมันก็ได้
ใส่ซ้ำ
นี่เนาะโลกไปเลยเนาะ
อย่างสี่เลยนี่
โอ้พี่น้องเอ้ย
คนจะคนสี่คน สี่ตอน
โอ้ย
ห่อนห่อนว้า
น้ำห้องหาแกง ล้างสีล้างมือไว้ ล้างนั่นหรอก เอาตรงนี้
โอ้ยสุกหอดเนื้อในเลยครับพี่น้อง
โอ้โหพอดีเลยว่ะ
อืม
ไก่ย่างหาดาวก็บ่ปานบัดนี้บาด
โอ้ปานพี่น้อง
มันนั่นยังบ่ แป๊บปานนี้หรอกเนี่ย
ไปที่หลังเลยเห็นว่าหาดาว
อืมห้าดาว
เอาใส่เข้ามานี่
ฮะ
เออแล้วเขากูตัดนะ
พี่น้องเดี๋ยวนี้ให้เจ้าที่ซะก่อนนะ
เออเป็นไงเป็นไงเลยเจ้าดีเจ้าทาง
นะ เจ้าที่เจ้าทาง
คุ้มครองลูกหลาน หาแนวไปอยากไปกินปีใหม่ก็เงี้ยไปซื้อกินซื้อไข่ละ
นะ นี่ละ ใกล้ๆนี่ละ อ่าไต่ห้องใหม่พี่น้องให้เจ้าที่ก่อน
เด้อ
ปีใหม่แล้ว
นั่นลูกหลานก็มีแก้วจำกัดเด้อพ่อใหญ่เอ้ย
อ่ะ
ใส่บ่นี่บ่ได้ใส่ก็ใส่บ่ อย่าวางเถิดน้องสี่เราลูกหลานก็บ่มีแก้ว แก้วหลายอยู่ยังบ่ได้เอามา
ผมเปิดงานแล้วนี่เด้อ
อ่ะ
อ่าเนี่ยได้แซ่บก็มากิน
อ่ะบาทนี่พี่น้อง
เปิดงานแล้วเด้อพี่น้อง
เจ้าที่แล้วก็
เบิ่งรูปเบิ่งคำเขาเลยพี่น้อง
เจ้าทางบัดนี้
โอ้ย
แซ่บก็มาให้พ่อใหญ่ไม่ได้กิน
สุดยอด
น้ำยาล้างมือเสียลูกเต้า
ยอดพี่น้อง
แซ่บแซ่บแซ่บอันนี้เด็กไก่นี่เด็
ก็เอาให้แล้ว
สองเมนูมันได้มันนี่
อืม
เอาเอาซิมไว้อันนี้ซิมไว้
โอ้ ชิมมึงอีกดู เมนูไก่คือกันละแต่ว่าแห่งคนละรสชาติพี่น้อง
น้องมันเถอะฮะ
เนี่ยปลาแดกบองกระแดงจึ้งพึ่งเหรอ
สีน้องมันเถอะ อืม
โอ้ย
ตัวแห่กับตัวแห่เทศบานนะ
มันบ่
กินข้าวบรรยากาศพี่น้อง
อันนี้บ่ปานใดแล้วพี่น้อง
มันเหนียวแต่
เหนียว
ถ้าในทุนทุนใดเนาะ
อืม
เป็นไง
อืม
ยกเขามาพี่น้อง
บอกมาเลย
ของห้องของมันมา
อืมห้องนี้ฟังเนาะ
จกเขามาพี่น้องว่าสั่น
นั่นของของมันนี่หันจกมาพี่
เอา
จกมาจ้ะปันกันจ้ะ
เอา
เอา
เดี๋ยว
นี่
นั่งอันนี้เอา
น้องบักใหญ่นึง
โอ้ยเขาเย็นมันเนี่ย มันก็เป็นข้าวเย็นก็เกาเหลา
มีที่ไหนวะ
ฮะ
แล้วเอามีคน
ไปทางกูพอ เป็นบ่าวสาวหาคน
สุกแท้เลยพี่น้อง
อืม
ลุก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 
แต่ว่าได้ตนได้ตนแขว
ไอ้ นี่กับพี่น้องขนาดตุนนั่นนี่
นั่นแหละ
นบุญว่าได้ตนแขวว่าสั่น
เล็บตึกเขียวเว้ย
เออสุกไปแล้วบัด
ไม่มีแต่ว่าได้ อืมนี่สินี่
น
อะไรหรอพวกมึง
เออว่าอะไร
ี่
ฮะ
อะไร
ไม่ได้เลยสิ
อืม
เป็นไง ยังเหนียวอยู่
นึบ นึบเลย
นึกเลยสิ
ไก่เหนียวเลยเนาะ
มัน
นี่จำแก้ววองกันหน่อย อืม
ตัวแง่มาเงี้ยไม่ให้กอดปีไก่เมื่อวันตีได้หนาว
ถึงไหน อีกะปู
นี่ก็
อืม
รอดรอด
แสบจะพ้นป่วยเลยพี่น้อง
อ่ะพี่น้องมาเสียบๆร่วมกันปะนี่
อะไร นี่ก็ไทยไม่กิน
มา
มีแต่ไทยบ่ได้เอาตับเลยพี่น้อง
เอาเอาตับได้พี่น้องวันนี้ ของมันแซ่บ
มาพอสามมือจ้อยเมียเลยได้แต่กล้อง
อืมของมันแซ่บพี่น้อง
มันยังใส่เมียกว้าง้ก็กว้างเอาเลยว่า
โอ ยคุณ กินเข่าใต้แสงจันทร์พี่น้องเอ้ย
สุดยอดพี่น้องเบ้
สุดยอด
ยฝีมือพญบุญ
เบิ่งรถเบิ่งแสงจันทร์รถพี่น้องเต็มดวง
แซ่บแซ่บกับเขา
ใต้แสงจันทร์กันได้มือนี่ฝีมือพ่อใหญ่บุญมือนี่
อ๋อ
กินแล้วค่อยตัวว่ามันเตียนย้อนยุกเอง
อ่าตัวพี่น้องแซ่บคักแซ่บแน่พี่น้อง โอ้ย
ปาด
อ้าเดี๋ยวมันจะใส่จะกินข้าวไรบ่นั่นบ่
จักขี้โพไข่ออกเป็นแง่วะ
ตบด้วยของหวานพี่น้องครับ
อ่ะมา ของธรรมชาติพี่น้อง
ครับ ตบด้วยมิม ลากปาก
แซ่บคักเนาะนะบุญเนาะมื้อนี้เนาะอ้าวเอามากินข้าวกับเอาบรรยากาศพี่น้องนะ แซ่บๆนำกัน กับทีมงาน ชีวิตไทบ้านหาอยากหากินนะขอบคุณพี่น้องที่เขามาติดตามรับชมครับ ฝากเป็นกำลังใจให้คือเก่าแล้วเนาะ อ่ะกำลังใจช่องชีวิตไทบ้านหาอยากหากินนะสำหรับคลิปนี้ก็ คือเก่าแล้วพี่น้องนะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คือเก่าแล้วครับอ่าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
ครับโอ้ย
อ่า
แห้งก็บ่ได้
สวัสดีปีใหม่พี่น้อง